ล่าสุดนี้คุณหมอพบคลิปพบโพสต์คลิปสั้นๆโพสต์คลิปสั้นๆร่องเรือริเวอร์ไซด์นะครับคุณหมอเนี่ยโพสต์คลิปสั้นๆล่องเรือริเวอร์ไซด์แต่ถ้าดูในภาพเนี่ยมันจะเห็นสะพานพระรามแปดอะ เชื่อนะครับว่าคุณหมอโพสต์คลิปเนี้ย มีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอน เห็นไหม คุณหมอพยายาม ให้เห็นสะพานพระรามแปด เชื่อแต่ครับ คุณหมอมีนัยยะอะไรแน่นอนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ แต่ผมเชื่อว่าคุณหมอต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดถึงลุงอัดหายไปไหน ลุงอัดแกไม่ได้ไลฟ์สดครับนะครับแกก็คงไม่ได้หายไปไหนแล้วครับแกก็ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับแต่แกเพียงแค่ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเท่านั้นเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ นะครับ ช่วงเนี้ย ดี เอส ไอ กำลังสรุปอยู่เพราะฉะนั้นคุณอัดก็จะไม่ออกมาพูดอะไรเลย นะครับอาจารย์ประเทศก็จะไม่พูดถึงเลยเห็นป่ะอ่ามีเฉพาะคุณหมอเนี่ยออกมายับยับบ้างอะไรบ้าง นะครับคุณเอกราชก็นิ่งๆอ่าก็อย่างที่บอกว่าก็รอให้ ดี เอส ไอ สรุปนะครับทุกอย่างก่อนอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ ดี เอส ไอ แถลงออกมาเนี่ยเดี๋ยวคอยดูต้องมีการออกมาฟาดฟันอะไรอย่างแน่นอนตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าคนบนเรือเองนะครับก็ กำลัง งุนง่านนะครับหงุดหงิดอยู่หรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับยังไม่รู้ว่า อ่าอะไรเกิดขึ้นนะครับยังไม่รู้ว่า ดี เอส ไอ สรุปยังไงสรุปประเด็นไหนสรุป อะไรนะครับก็คงจะหงุดหงิดงุนง่านนะครับพยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมพยายามที่จะรู้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ ดี เอส ไอ เขาจะเงียบและนิ่งแล้วเฉย เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไอ้นี่ออกมาแล้วไงเพราะว่าข้อมูลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแทบจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วรอเพียงแค่ อ่า แยกนะครับว่าใคร ผิดอะไรผิดข้อหาไหนผิดมาตราไหนผิดอะไรแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง คงต้อง อ่ารอนิดนึงรอนิดนึงอันนี้เพิ่งต้นต้นเดือนเองเพิ่งต้นเดือนเองโอ้โห นะครับอ่า ตอนนี้รู้สึกว่านะครับ มิสเตอร์คอควายคนใหม่ จะมีแล้ว สวัสดีพี่เอกสวัสดีครับคุณน้อยนานะครับมิสเตอร์คอควายคนใหม่ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินะหัวหน้าพรรคประชาชนไปออก ไปออกรายการของเรื่อง เรื่องเล่าเช้านี้นะครับโอ้โหมีแต่คนกระหน่ำคอควายส่งให้ซะ ถล่มทลายเลยระเนระนาดเลยยับเยินเลย รอพายุใหญ่ถล่มเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องในความ เอาให้มันผวาทุกคน นะครับผมบอกเลยครับเหตุการณ์ตรงสะพานพระรามแปดเหตุการณ์ตรงสะพานพระรามเจ็ดเนี่ย มันมีอะไรที่ชัดเจนมีอะไรที่มากอยู่แล้วนะครับ มิสเตอร์เคฝ่ายค้านเออมิสเตอร์เคฝ่ายค้านนะครับมิสเตอร์เคฝ่ายรัฐบาลมิสเตอร์เคฝ่ายค้านมิสเตอร์เค อ่าทนายโอ้เดี๋ยวนี้ เดาว่าเป็นรูปทุกรูปที่ถ่ายที่สะพานพระรามแปดเนี่ยอาจจะทำขึ้นมา ก็นั่นแหละครับ ผมกำลังว่าอยู่ว่ารูปทั้งหมดเนี่ยแถวแถวสะพานพระรามแปดเนี่ย เป็นรูปที่สร้างขึ้นมาทั้งนั้นแต่ขับเรือไปตรงสะพานพระรามแปดเนี่ยเพื่อจะนะเพื่อจะ สร้างไทม์ไลน์เฉยๆว่าไปตรงสะพานพระรามแปดแล้วไปถ่ายรูปก็ลองคิดดูสมมุตินะครับเราลองคิดหลักง่ายๆเราลองคิดหลักง่ายๆถ้าเราจะไปถ่ายรูปวิว ตรงสะพานพระรามแปดนะครับถ่ายรูปวิว ตรงสะพานพระรามแปดย้ำนะครับถ่ายรูปวิวตรงสะพานพระรามแปดเราต้องจอดอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานถูกต้องไหมเพื่อจะถ่ายรูปอ่าถ่ายมุมนี้ถ่ายวิวนี้ถ่ายตรงนี้ถ่ายจุดนี้ ไหนๆไป เรือสปีดโบ๊ททั้งทีอ่ะถูกต้องไหมแล้วอ่าจุดสะพานพระรามแปดเนี่ยคือจุด จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปจุดชมวิวคือตรงเนี้ยเห็นป่ะว่าถ้าใครไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะใครไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขนาดเรือริเวอร์ไซด์ที่เป็นเรือใหญ่ๆอ่ะเรือที่ลงที่โรงแรมเขามีอ่ะเขาก็จะมีไปลงเรือกินอาหารถูกต้องไหมแล้วเรือก็ล่องไปตามแม่น้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะต้องไปแถวๆสะพานพระรามแปด แล้วก็ต้องไปหยุดตรงสะพานพระรามแปดเนี่ยเพื่อให้คนถ่ายรูปวิวตรงสะพานพระรามแปดอ่ะแต่เรือสปีดโบ๊ทลำนี้นะเรือย้ำนะครับเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ จากข้อมูล จี พี เอส เรือไม่ได้หยุดเลย นะความเร็วต่ำสุดนะความเร็วต่ำสุดขณะที่กลับหัวเรือ ความเร็วต่ำสุดนะตรงที่กลับหัวเรือเนี่ยคือสามน็อตหลังจากนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดน็อตหกน็อตเจ็ดน็อตแปดน็อตวิ่งอยู่เงี้ยเจ็ดหกหกเจ็ดแปดน็อตจะชะลอเฉพาะตอนที่กลับหัวเรืออันนี้จะเหลืออยู่แค่สามน็อต ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แสดงว่าไม่มีการหยุดถ่ายรูปเลย แสดงว่าไม่มีการหยุดถ่ายรูปเลย และนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า จี พี เอส เรือ มาแค่ครั้งเดียวก็ใช่ จี พี เอส เรือเนี่ยมาแค่ครั้งเดียวจริงๆมาแค่ครั้งเดียวจริงๆ แต่ถ้ามาที่ครั้งเดียวแบบนั้น แล้วมันจะถ่ายรูปได้อย่างไร และที่สำคัญคืออะไรไหม คุณแปลกใจไหม คนบนเรือไปถ่ายรูปตรงสะพานพระรามแปด ย้ำนะครับคนบนเรือไปถ่ายรูปตรงสะพานพระรามแปด แต่ ไม่มีใครโพสต์รูป ในแพลตฟอร์มของตัวเอง ที่บริเวณสะพานพระรามแปดเลย น่าแปลกใจไหมเป็นเราเนี่ยโอ้โหเราไปตรงสะพานพระรามแปดนับเราก็ต้องโพสต์รูปแล้วก็เช็คอินโอ้ยลงรูปกันโอ้ยลงชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้โอ้ยเราลงกันถูกต้องไหมอันนี้คือปกติของคนที่ไปแต่ เอ๊ะ คนบนเรือทั้งหมดเลยหกทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่มีใครโพสต์รูปในแพลตฟอร์มของตัวเองแถวแถวสะพานพระรามแปด มันยังไงวะ ใช่ค่ะเขาต้องหยุดเรือให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปดนะครับเพราะเป็นแลนด์มาร์คใช่ น้องแตงโมอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ไหมตรงสะพานพระรามแปดจึงไม่มีรูปน้องโมไหม นะครับ คือตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลนะครับตามข่าวเนี่ยน้องแตงโมน่าจะหายไปตั้งแต่ประมาณสัก สามทุ่มนิดๆปกปกติกันแล้วมักจะส่องลงไปจนถึงนะครับ เอเชียพีค แต่นี่แปด อ่าถูกต้องไหม อย่างเราสมมุติเนี่ยเราไปลงเรือทุกคนเนี่ยทุกคนก็มีโซเชียลของตัวเองทุกคนก็ต้องโพสต์รูปของตัวเองลงโซเชียลอุ้ยฉันมาตรงนี้ฉันมาตรงนี้ฉันมาเที่ยวตรงนี้ฉันมาเช็คอินตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยไม่มี ไม่มี และรูป ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเนี่ยไม่ได้ลงโชว์ไว้อยู่ตรงนั้น แต่ลงโชว์ในอินสตาแกรมของคุณโบทีเค ซึ่ง จุดประสงค์คือต้องการจะบอกว่าน้องแตงโมใส่ชุดนั้นแล้วตกเรือ แล้วน้องแตงโมใส่ชุดนั้น ถ่ายรูปเนี่ยนะ ตรงวิวสะพานที่สวยงามเนี่ยนะ ถ่ายรูปเสื้อคลุมเนี่ยนะ ผมว่าไม่น่าจะใช่อะครับ แล้วรูปถ่ายรูปนั้นน่ะนะครับไอ้รูปถ่ายที่นั่งอยู่สองคนน่ะนะครับที่นั่งอยู่สองคนน่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้ถ่ายบริเวณสะพานพระรามแปดหรือเปล่าแต่เอาวิวตรงสะพานพระรามแปดมาแปะหรือเปล่า สวัสดีครับคุณเปรมจิต ฮะ แล้วมันเป็นไปได้ไงถ้าคุณจะคุณจะหยุดถ่ายรูปบริเวณนั้นคุณต้องหยุดเรือดิ ในเมื่อความเร็วของ จี พี เอส ของเรือเนี่ยความเร็วอยู่ที่ เจ็ดแปด น็อตตลอด ต่ำสุดคือสามน็อตตอนตอนตอนที่เรือกลับหัวแล้วเรือกลับหัวก็ไม่ได้หยุดแต่ก็วิ่งต่อไปอย่างเดียวเลย วิ่งต่อไปอย่างเดียวเลยแล้วมึงจะถ่ายรูปยังไง อ่า เพราะฉะนั้นการที่วิ่งมาตรงสะพานพระรามแปดเนี่ยคือการสร้างไทม์ไลน์ว่ามาถ่ายรูปกันตรงสะพานพระรามแปด อ่า เพื่อจะกลบเกลื่อน เวลาหรือเปล่า สี่ทุ่มถึงได้โทรขอความช่วยเหลือ ไปที่เจ้าของอู่ ว่าเพื่อนตกน้ำแถวสะพานพระรามเจ็ด แต่ตัวเอง จี พี เอส อยู่ตรงสะพานพระรามแปด แน่นอนครับเจ้าของอู่ฝ่าจะออกมาถึงสะพานพระรามเจ็ดกับตัวเองขับจากสะพานพระรามแปดไปสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยมันก็จะน่าจะเวลาใกล้ๆเคียงกันหรือไปถึงก่อน ที่เจ้าของอู่จะมา ถ่ายหัวเรือไปด้านหน้าหมดเลยแปดน็อตหัวฟูไหม ไม่ได้มาเที่ยวแต่มาทำงานถ่ายตอนเรือไปข้างหน้านะครับทั้งหมดเลยแปดน็อตหัวฟูไหมก็นั่นแหละครับมันถ่ายไม่ได้ นี่คือความผิดปกติที่เห็นได้ชัด เมื่อเราให้เรียงไทม์ไลน์ปุ๊บเนี่ยเราเห็นความผิดปกติได้ชัดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เห็น ไม่พบข้อพิรุธไม่ได้อะไรผิดสังเกตเลยมันถ่ายรูปด้วยความเร็วเหนือแสงฮะ ไม่ถ่ายตอนกลับเรือแน่นะครับเพราะในรูปหัวเรือตรง อ่า ไม่ถ่ายตอนกลับเรือแน่ๆเพราะในรูปหัวเรือตรงอ่าถูกต้องครับ แต่มีอยู่อันนึงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกติกถ่ายภาพโรเบิร์ตขณะ เรือกำลังกลับ ขณะเรือกำลังกลับหัวเรือ แล้วก็ติดถ่ายภาพ เอาไว้ เนี่ย สามภาพที่อยู่ตรงนั้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบสองจุดศูนย์หก แต่อย่าลืมนะ เจ้าของอู่ให้การว่าคนบนเรือโทรหาลูกชายตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ขอความช่วยเหลือว่าเพื่อนตกน้ำแถวสะพานพระรามเจ็ดแต่ จี พี เอส เรือสี่ทุ่มอยู่สะพานพระรามแปด แต่ขอความช่วยเหลือสะพานพระรามเจ็ด เอาไงแน่ช่วยบอกหน่อย เอาไงแน่ช่วยบอกหน่อย จี พี เอส เรืออยู่ตรงสะพานพระรามแปด แต่โทรขอความช่วยเหลือเพื่อนตกเรือตรงสะพานพระรามเจ็ด ซึ่ง เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบเนี้ย เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่างานนี้ ถ้าโทรจริงก็เป็นไปไม่ได้ที่จะตกตรงสะพานพระรามเจ็ด อ่าแต่ถ้าไม่โทร ให้การเท็จในชั้นศาลนะจ๊ะ เอาละครับ งานนี้บอกเลยครับริงแก้แห ลิงกำลังแก้แห นะแล้วรู้สึกว่าลิงจะแก้จะแก้ไม่ได้ด้วยนะลิงจะแก้ยากด้วย เจอแหนี้เข้าไป วิวด้านหลัง วิวด้านหลัง ดูวิวด้านหลังนะ เห็นไหม คุณจำวิวด้านหลังเอาไว้ดีๆนะ อ่าวิวด้านหลังเอาไว้ดีๆแล้วคุณดูภาพนี้ คุณดูภาพนี้วิวด้านหลัง มันเป็นวิวเดียวกันเลยไหม เป็นจุดเดียวกันไหมเป็นองศาเดียวกันไหม อ่าคุณดูนะ วิวด้านหลังนะครับผมให้ดูวิวด้านหลัง ให้ดูวิวด้านหลังเห็นวิวด้านหลังไหม อ่า แล้วคุณดูวิววิวด้านหลังอันนี้ ดูวิวด้านหลังอันนี้ องศาเดียวกันไหมจุดเดียวกันไหม มันเอาวิวสะพานพระรามแปดมาแล้วเอาภาพนี้มาใส่ข้างหน้า หรือไม่ คือนึกออกป่ะ ภาพถ่ายอันเนี้ย เนี่ย ภาพถ่ายเนี้ย ก็ไม่รู้ ว่าไปถ่ายจากตรงไหน ที่ให้เห็นท้ายเรือแบบเนี้ย แต่ วิวสะพานพระรามแปดเอาเอาเอามาใส่หรือเปล่า อ่าเพราะฉะนั้นสองภาพนี้นะแต่แต่ในไทม์ไลน์มันคือ ภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ถ่ายฝั่งกรุงเทพมหานคร แล้วเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เรือกลับลำแล้วเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ไปถ่ายกับฝั่งนนทบุรี แต่มันกลายเป็นวิวเดียวกัน แต่มันกลายเป็นวิวเดียวกัน ผมถึงได้บอกไง ว่าตรงสะพานพระรามแปดมันต้องมีอะไรอีกเยอะ พอดีวันนี้คุณหมอธวัชชัยโพสต์คลิปล่องเรือตรงสะพานพระรามแปดผมก็เลยมานั่งพิจารณาเอาแบบชัดๆเอาแบบดีๆว่าเอ๊ะ เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่าเรามองข้ามประเด็นไหนไปอีกหรือเปล่าเรามองไม่ได้ประเด็นเรามองยังไม่ขาดประเด็นไหนหรือเปล่ามีอะไรที่สงสัยหรือเปล่ามีอะไรข้อพิรุธหรือเปล่าโอ้มาเจอสองภาพนี้เฮ้ย เมื่อเราคิดว่าภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก มันเป็นการตกแต่งขึ้นมาเพราะฉะนั้น เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย สองคนเนี้ยไม่ได้ถ่ายแต่ไปถ่ายที่บริเวณไหนหรือเปล่า แล้วค่อยตัดออกทั้งหมด นึกออกป่ะ ตัดออกทั้งหมด แล้วเอาวิวสะพานพระรามแปดใส่เข้าไป อ่าห้าห้าความเร็วแปดน็อตเพื่อนสาวนะครับผมมา แม่งยังไม่กล้าฉี่ท้ายเรือเลยนะครับต้องรีบบอกให้เรือเข้าฝั่งก่อนใช่ใช่ใช่ เอ๊ะเจ้าหน้าที่มีพิรุธทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบสองจุดศูนย์หก นะครับ เป็นภาพที่ ไม่มีจริงทั้งหมดเลย เป็นภาพที่ไม่มีจริงทั้งหมดเลย